สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่ขาองค์แรกจะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่เป็นเบี้ยแก้หลวงอ่าหลวงหลวงหลวงปู่รอดวัดในโรงค่ะพี่นะคะจะเป็นแบบสายข้อมือนะคะพี่พร้อมสายอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะตามภาพเลยนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นข้อมือค่ะพี่เป็นข้อมือค่ะพี่ขาข้อมือหลวงปู่รอดวัดนายโรงค่ะพี่ขานะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงเป็นข้อมืออย่างนี้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเวลาใส่แหย่ไปอย่างนี้นะคะพี่นะคะจะมีแบบนี้นะคะให้เราใส่ไปเข้าเข้ากันเลยค่ะนะคะแปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ขาน่าจะเป็นตะกรุดหนังแหละค่ะพี่ขาแต่ไม่รู้ว่าหนังอะไรนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาหกร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขามีปลาตะเพียนจะมีปลาตะเพียนอยู่สี่ตัวตรงนี้นะคะพี่ขานะคะอ่ามีรอยจานด้วยนะคะพี่เห็นรอยจานไหมนะคะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้เป็นยาวหนูไม่แน่ใจเป็นสร้อยคอหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะคะพี่ขาจะมีตะกรุดอยู่ทั้งหมดห้าดอก จะมีตะกรุดอยู่ห้าดอกอันนี้ตรงกลางจะมีปลาห้อยแล้วก็มีตุ้มๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่ขาพร้อมเหรียญอย่างนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาจะได้เป็นชุดอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาพร้อมเหรียญพร้อมตะกรุดจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเนี่ยค่ะ ชุดนี้นะจ๊ะพี่จ๋าชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะเป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรหนูก็ไม่ได้เรียกตะกรุดหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมอันนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะนะคะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ขาเซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้า ส่วนดอกเล็กดอกนี้นะคะ พี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้นะคะ พี่ขาเก่าตามสภาพนะคะ พี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่ขานะคะนะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสำหรับมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะพี่สนใจยังไงก็นิมนต์ไปได้นะคะ พี่ขาจะเข้าป่ายังไงพกพาได้สะดวกสบายจ้ะพี่จ๋านะคะแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้จ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาเดี๋ยวหนูจะวัดความยาวให้นะคะ พี่ขาว่าความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะพี่ ความยาวจะอยู่ที่สิบสองนะคะ พี่สิบสองได้ค่ะสิบสองนิ้ว แป๊บหนึ่งอันนี้หนูวัดจากหัวไปนี่นะคะพี่นะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณนี้นะคะ พี่น่าจะสิบสองนะคะเนี่ย ใช่ไหมคะพี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่ประมาณนี้นะคะ พี่ขาอ่าตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะภาพไม่ชัดอ่าภาพไม่ชัดนะคะ พี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขานะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะพี่ขาแอดไม่ขึ้นแนะนำโทรหาแม่ค้านะคะ พี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าจะเอ่อแอดไปหาคุณลูกค้าเองค่ะพี่ขานะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะ พี่ขาเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะแม่ค้าขอไปที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขา แล้วอันนี้จะเป็นอ่าขุนแผนขี่ไก่ค่ะพี่ขาขุนแผนขี่ไก่นี่ขอไปที่หกร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไปที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสำหรับขุนแผนขี่ไก่องค์นี้จ้ะ นะคะพี่มาในเรื่องกรอบพลาสติกอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ขอเธอที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จหยกค่ะพี่ขาสมเด็จหยกองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสมเด็จหยกองค์นี้ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่อะค่ะพี่นะคะ อ่านแต่ข้างหลังว่าชัยอย่างเดียวข้างหน้าอ่านไม่ออกเพราะว่า เขาเขียนไม่ชัด พระอะไรเนี่ย แต่รู้ว่าข้างหลังเป็นชัยอะค่ะพี่นะคะ เหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าๆโบราณจ้ะ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาท หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาตรงนี้จะมีอยู่สองเหรียญที่ไม่ทราบที่บอกว่าเหรียญที่สองนะคะพี่ถ้าจะปิด ถัดจากสมเด็จหยกแล้วก็ถัดจากอีกเหรียญนึงนั่นแหละค่ะบอกอย่างนี้นะคะพี่ มันมีอยู่สองเหรียญแถวบนบอกว่าองค์ที่สองจะปิดองค์ที่หนึ่งก็บอกว่าองค์ที่หนึ่งจะปิดองค์ที่สองก็บอกว่าองค์ที่สองเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ค่ะพี่หนูเลยอะ ไม่รู้ว่าชื่อพระอะไรนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาเหรียญกลมพ่อกวยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมหลวงพ่อกวยจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นพระหน้าปกนะคะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขาฝังตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอเรียกว่าพระปิดตาปุ้มปุ้ยดีนะคะพระปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาปุ้มปุ้ยองค์นี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาใช่พระกุวัดราชไหมคะถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ขานะคะพระองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะจะมีแผ่นทองแปะๆอยู่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะจะมีพระอยู่สามองค์มีตรงกลางหนึ่งตรงซ้ายฝาอย่างละหนึ่งค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้นะคะพี่ขาจะเป็นพระงั่งค่ะพี่ขาได้มาคู่กันอีกแล้วนะคะพี่ขาตัวผู้ตัวเมียจ้ะจะเอายังไงก็เอาไปคู่ก็ได้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ตัวละหกร้อยบาทจ้ะตัวผู้นี้ค่ะพี่ขาดูดูอย่างนี้นะคะพี่ขาจะมีอ่าห่วงให้เราใส่เชือกไปก็ได้ค่ะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะสำหรับตัวผู้นะจ๊ะตัวผู้หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเมียจ้ะพี่จ๋าตัวเมียก็เหมือนกันนะคะพี่ขาราคาอยู่ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระงั่งตาแดงๆจ้ะพี่จ๋าสองตัว หนึ่งพันสองร้อย บาทบวกปลายทางห้าสิบบาท สองพันหนึ่งร้อย สองพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทรวมปลายทางจ้ะถ้าพร้อมโอน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ขาสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ๆ แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าตัวละหกร้อยบาทนะจ๊ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาตามภาพกันเลยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาใต้ฐานจะต่อโค้ดเลขสามอย่างนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นอ่าหลวงปู่หลวงพ่อเงินค่ะพี่หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาถ้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญเก่าๆตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาจับขอบอย่างนี้นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจับขอบเก่าๆอย่างนี้จ้า องค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะพระพุทธยืนอย่างนี้นะคะพี่ขาด้านหลังจะมียันค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญพระพุทธจ้า องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาพระครูยาวิ วิสาแดงห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองจ้ะส่วนอันนี้เป็นน้ำเต้าไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาน้ำเต้านี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะด้านในเหมือนจะมีตะกรุดนะคะพี่ขาแต่ไม่ทราบว่าของที่ไหนสร้างนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับน้ำเต้าอันนี้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นพระกิ่งของตะเคียนนะคะพี่ขาใต้ฐานมียันด้วยนะคะเนี่ยค่ะพี่มียันด้วยค่ะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะกิ่งของตะเคียนองค์นี้นะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า อ่าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาหนูจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่นะคะมีผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อ่าพี่ๆที่เอ่อมีเรื่องด้านความรักก็เอาไปได้นะคะพี่ขาอันนี้หนูสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะพี่ขานะคะเมื่อหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับองค์นี้จ้ะพี่จ๋าหก หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปุหนังค่ะพี่ขาปุหนังนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เป็นพระปุหนังนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระปุหนังองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มกันเลยค่ะบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาถ้าพี่จะสั่งองค์เดียวก็ห้าสิบบาทหรือจะสั่งสององค์สามองค์สี่องค์ก็ห้าสิบบาทแต่ถ้าพร้อมโอนหนูไม่ได้คิดค่าส่งปลายทางนะคะ เนี่ยค่ะห้าสิบบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ นะคะเป็นเหรียญเก่าๆกับพี่หนูไม่ทราบว่าเหรียญอะไรค่ะพี่นะคะเหมือนเขาเขียนอะไรมีภาษาอะไรไม่รู้ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะสมเด็จเก่าๆเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ยี่สิบห้าศตวรรษค่ะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่แม่ค้าจะทิ้งเบอร์โทรไว้ทุกคลิปเลยค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ายี่สิบห้าศตวรรษจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะจะมองยากหน่อยนะคะพี่เพราะพระอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ขานะคะ แม่ค้าก็พยายามถ่ายให้ชัดๆนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้ค่ะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเม็ดขนุนนะคะพี่เม็ดขนุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเม็ดขนุนค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีนะมีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ